ถือถุงอันเนี้ย Roller coaster นะคะ ไปดูแม่กินหญ้า เดี๋ยว แม่ดีกินหญ้าอยู่ แม่ดีกินเจเหรอจ๊ะ เดินกระเพกกระเพก เอาแย่งกันกินอีก มันอร่อยเหรอหญ้าเนี่ย ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ ได้ออกมาเดิน นี่ก็ alert จังเลยคุกกี้เอ้ย ไป ไปทางไหนจะไปทางไหน <laughs> พอเราปล่อยเชือก มีสงสัยทำไมไม่จูง กินอะไรเหรอคุกกี้ แม่ดีสงสัยกินอะไร แม่กินด้วยสิ ไม่เห็นจะน่ากินเลย เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็กินไม่ได้ ไปไหนมาแคนดี้ ไม่กลับบ้านดีนัก ไม่ให้เข้าบ้านเลย ไปไหนมาลูกรออยู่ มาแคนดี้ เข้าใจ ดีรบกวนสอนลูกหน่อยสิ คือไม่เข้าใจเลยนะ ว่าจะร้องทำไมเนี่ย คือถือถุงอันเนี้ย Roller coaster นะคะ อยากกินขนม มามีก็เอาขนมมากิน แล้วลูกก็อยากกินด้วยตลอด ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองกินได้หรือเปล่านะ เห็นเราเข้าปากก็คิดว่า ตัวเองจะต้องกินได้ Roller coaster นะ ไม่ค่อยอยากให้กินเพราะว่าเขามีเกลือ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรากินแล้วรู้สึกว่ามันเค็มๆ ถุงหลุดมือ เสร็จคุกกี้เลย โอ้ย กี่เอ้ย แบร์จะกินไหมแบร์ มันเค็มนะคุกกี้ อืม อ่ะ ให้แบร์ชิมหน่อย แบรี่จะกินอยู่เหรอ อืม งับมือแม่ แม่ก็กินด้วยนะจ๊ะ <laughs> กำลังอร่อยเลยนะกี้เอ้ย แคนดี้จ๋า อยู่บนหัว อย่างงับมือนะ อืม คุกกี้ ให้แฮปปี้กินหน่อยสิ เดี๋ยวไปไหม คุกกี้คุกกี้พอแล้ว อะไรเนี่ยมาเรียนมือเรียนมือเนี่ย อืม